ฟ้องได้ครับ
อ่าตัวแทนในการ present feature ของ Samsung Galaxy Z Fold ใหม่นะครับผมก็
อืม
ของเตกับมีนเนี่ยจะได้อ่า present feature ที่มีชื่อว่า Sketch to Image นะครับผมมันเป็นการแบบเหมือน feel ว่า
วาดรูปแบบง่าย
เราเจอเอารูปอะไรก็ได้นะครับ เราวาดอะไรลงไปอ่ะแล้วเดี๋ยว เอ ไอ มันจะ generate ให้เราเองว่า สมมติแบบมันว้าวใช่ไหม
แป๊บนึงเล่าไม่จบค่ะให้เขาเล่าจบค่ะ
ถ้ามันว้าว
ๆขนาด
ให้เขาเล่าให้จบกันค่ะ
ถ้าใครดูเนี่ยขนาดเตวาดแบบอนุบาลอ่ะ
เออเออกำลังจะถามว่าโดยโดยปกติ
ยังได้รูปแบบจริงจังมาเลย
skill การวาดรูปเป็นไง
แต่โดย nature อ่ะแข่งวาดรูปได้อันดับต้นๆอันนี้ตอนเรียนนะครับแข่งวาดรูปได้แต่ว่าบนเวทีอะเราต้องให้มันดู
อันดับต้นๆของอะไร
วาดไม่เก่งอะของชั้นเรียน
อ่า
ตอนไหนตอนอายุเท่าไหร่
ตอนอ่าประถมครับ
ตอนสามขวบ
อ่าใช่
แต่ถ้าเกิดคุณวาดรูปไม่เก่งจริงๆวาดแบบว่าอนุบาลเลยมันมันจะ
โอ้ย้ำจังเลยอะ
generate ได้อย่างนั้นจริงๆปะ
มันอย่างนั้นจริงๆก็อันนั้นคือทำจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะมีอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
อืม
ad เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานออกมาให้ดูว่าผมลองวาดแล้วผมไปแบบ
อ่า tutorial tutorial
เจอแบบสิงตงสิงโตเนี่ยเราวาดอะไรใส่เข้าไปแว่นตาเขาเขาก็มีแบบเหมือนสร้างได้เลย
ตอบไม่ได้
แสดงว่าการที่เราวาดรูปไม่เก่งซัมซุงเขาเลยเลือกเรามา หรือว่ายังไง
เพิ่งบอกว่าได้รางวัลได้ฟังไหมครับ
ตอนไหนอนุบาลสาม
ไม่ไม่ตอนตอนประถมอันนี้เรื่องจริง เดี๋ยวจะเอาถ้วยมาโชว์
โค้ชเออ
คือวาดกระต่ายเป็น
โค้ช อ้าว อ่าแล้วคุณนิวเป็นยังไงบ้างคุณนิวเห็น
เนี่ย
skill
ครับ
เออการวาดภาพของเราหน่อยเขาได้รางวัลมาเรา
คือการ ได้รางวัลมาส่วนผมเนี่ยคือจบชั้นครูมา
อ่า
ใช่
ฉันครูคำนี้ไม่ค่อยได้ยิน
ไม่มีเหรอ
คำเก่ามากเลย
ชั้นครูข้างๆครูครู
เออ เออหมายถึงว่าพูดไปเรื่อย
ไม่คือผมว่ามันแบบเขาเรียกเราจะโชว์ให้ดูว่าแม้เราจะวาดอะไรแบบคือพอ
คือถ้าถ้า skill เราไม่ได้เก่งมากแต่แค่เราขอให้แบบ
เอ ไอ มันจับได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
สื่อ สื่อได้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันก็คือจะแบบได้เลย
ไม่แล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับไม่ได้
ตีลิฟ
ติดลิฟต์ยังไงสองวันแทบใจละลายการติดลิฟต์
ตีลิฟ คือเราเราไปทานข้าวที่ร้านร้านหนึ่งครับแต่ว่าลิฟท์ที่นั่นน่ะคือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นลิฟต์เก่าลิฟต์ค่อนข้างเก่าเลยแล้วก็ทีนี้เหมือนเราเข้าไปในลิฟต์อ่ะ
อ่า อ่า
บรรยายสถานลิฟต์ก่อนเก่าและแคบ
เก่าและแคบคือเป็นลิฟต์ลิฟต์โบราณเออตีตีจากเอ่อ จากสายตาดูแล้วประมาณแบบน่าจะแบบสามสิบปี up
อ่า
อ่าแต่ว่ามีการ maintenance อย่างดีเออแต่ว่าแต่ว่ามันเก่าไง
อ่า อ่า
ใช่
เออ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
แต่ความรู้
แล้วลิฟต์มันไม่เปิด
ไม่เปิด
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกอะไรครับจนแบบกาดเขาก็กด เอส โอ เอส ไปกดมันก็จะมีเสียงตื้อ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 อะไรเงี้ย
รอรอติดต่อกับทางแบบทางเอฟบี
ซึ่ง
ไอ ให้เขามาช่วยเรานะครับ
เอา
ไม่ทางทางอะไรก็แล้วแต่เอ่อทางเจ้า
เจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่
ใช้เวลานานไหมกว่าจะเออมีคนมาช่วย
หน้าที่
ไม่ไม่มีใครม
อะไรครับนะ
อยู่ในนั้นนานไหมอะ
า
ก็นานนะ
ไม่ก็คือกับคือตอนแรกกดกดกดไอ
เออ
เอส โอ เอส ไปใช่ไหมก็ไม่มีใครตอบแล้วก็ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบเคาะลิฟต์แล้วอะไรก็ไม่มีใครสนใจอะไรเลยครับ
แล้วแล้วไปอยู่อยู่นานแค่ไหนอยู่ในนั้นอะ
แล้วตอนนั้นคิดยังไงตอนนั้นแต่ละคนคิดยังไงถ้าออกไปไม่ได้อ่ะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมมาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเราต้องแบบส่งอะไรต่อให้คนรุ่นหลัง
ภาพสุดท้ายภาพสุดท้าย
ใช่
นึกถึงวิลเลียมขึ้นมาเลยภาพสุดท้าย
ผม ผมหยิบโทรศัพท์ซัมซุงขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเป็นตัวสื่อสื่อต่อไปเลยว่าเราจะส่งอะไรต่อให้ลูกคนรุ่นหลัง
อ่ะจริงๆตอนนั้น
แต่วินาทีนั้นเนี่ยผมผมจะคิดว่า เฮ้ย ดาราเดลี่จะลงข่าวเราว่าอะไรวะ แบบ
พาดหัวรอพาดหัวรอ
สิ้นชื่อนักแสดง <laughs> อะไรอย่างงี้เราเราเราคิดแล้วว่าแบบ
เอาใหม่สิเอาใหม่สิพาดหัวว่าอะไรนะ
เอาไหน พาดหัวพาดหัวสิ
เออเพราะเตบอกเตคิดว่าพาดหัวมันต้องมีประมาณไหนอ่า
สิ้นชื่อเหรอ เออ
ปิด
เออแฟนคลับช็อก
หรือไม่ก็ปิดตำนานเบเบลูก้า
เออปิดตำนาน
ปิดตำนานปิดตำนานโพก้า
จะดัน
เหรอ
สาววายใจหายอย่างนี้เหรอ
เรือเรือ
สิ้นแล้วโพก้าอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
แต่มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่นิวใช้พละกำลังสุดท้าย
เรือ คือผมอ่ะผมพออยู่ในนั้นผมรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกว่าอากาศมันน่าจะน้อยมากแล้วแล้วรู้สึกเลยว่าเราอาจจะแบบเป็นเรื่องซีเรียสแล้วจริงๆ
อย่าบอกมีคนแรกมีคนแรกเขียวหรือยัง
แล้ว เรามีอาการ panic ไหมว่าเอออยู่
คือตอน
ไม่มีไม่มีครับสุดท้ายก็เลยใช้มือดันก็คือการว่า
นานแค่ไหน
no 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 ผมไม่สนใจแล้วคือ no ตอนนั้นคือแบบ
ไม่ตอนแรกสนใจก่อนพอตอนแรกไม่ตอนแรกนิวแหกแล้วพอไก่ไม่ใช่
เออถึงเวลาแล้ว
พอไก่บอก no อ่ะนิวก็ครั้งแรกฟังก่อน
เอ้ยตอนแรกก็คือแบบเออเออมันมันอันตรายจริงแหละ
อะไรจริงก็ไม่ทำแต่สุดแล้วแบบ
ก็ยื่นต่ออีกประมาณห้านาทีรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้ว
ถ้ากูไม่เปิดอ่ะกูตายแล้ว
ใช่
ยอมเปิดออกไปแล้วตัวขาดยังจะดีซะกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ
นิวก็เลยแหกแล้วก็รอดออกมาได้
แสดงว่าสุดท้ายแล้วต้องเข้าลิฟต์คนละตัวเพราะว่าจะได้เหลือหนึ่งคนเพื่อให้โพก้าอยู่ต่อไป คิดมาคิดมา
ไม่ แต่ก่อนที่จะลงอ่ะผมบอกทุกคนแล้วให้ทุกคนเดินลงกันไหมมันแค่หกชั้นเองแบบลิฟต์มันเก่าแล้วผมไม่อยากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนตอนขึ้นมามันก็แบบรู้สึกไม่ดีกับลิฟต์ตัวนี้อยู่แล้วอะไร
ทำให้ดูดีๆว่า
ใช่เว้ย
อ่ะ Samsung ก็ฝากด้วยนะครับ Samsung Galaxy Z Flip หก แล้วก็ Z Fold หกนะครับผม
ซี โฟหกครับ
เพิ่งเปิดตัววันนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับเขาเรียกว่า
ฟีเจอร์ใหม่ๆโอ้น่าได้มาก
แล้วยังมีเขาเรียกว่า Galaxy Ring มาด้วย เป็นอ่าเป็นแหวนที่เขาแบบวัดสุขภาพนะครับ แล้วก็มี Galaxy Watch ตัวใหม่ด้วยนี่ อันนี้เป็น Watch ตัวใหม่ที่แบบเขาเรียกว่าหน้าจอทนทานกว่าเดิมนะครับ เป็น Aerospace Grade Titan อ่าแบบวัสดุดีมาก
ใช่ครับ อืม
นะครับ ฝากทุกคนด้วย ก็สำหรับเขาเรียกว่าใครที่อยากอัปเกรดมือถือใหม่ ซึ่งมือถือตัวนี้
ใครที่เล็งๆอยู่
ใช่ ก็มีความฉลาดล้ำขึ้นมาอีกหลายขั้นเลย เอาเขาเรียกว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมาก อย่างเช่นแบบฟังก์ชันของพวกเราที่แบบอ่า
ครับ
Sketch Remade นะครับ ก็สามารถวาดรูปอะไรแล้วก็
อืม
generate ออกมาเป็นภาพงานศิลปะได้เลย
ใครใครถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจยังไงก็แบบเอามามาลองเล่นดูได้ครับผมที่งานได้
ครับผม ไปลองเล่นก่อน ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ